ผูกใจด้วยสายสิญจน์ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยเรียนปีสี่ มันเป็นช่วงเวลาที่หลายคนบอกว่าเป็นปีที่สนุกที่สุด แต่สำหรับพิมพ์กลับเป็นปีที่เต็มไปด้วยความหมกมุ่น และความมืดมนที่เธอไม่เคยคิดว่าจะก้าวล้ำไปถึงจุดนั้น พิมพ์เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนิวและแนน พวกเขาสนิทกันมาตั้งแต่ปีหนึ่ง กินข้าวด้วยกัน ทำงานด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน จนใครเห็นก็มักจะคิดว่าเป็นเพื่อนที่รักกันมาก แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ พิมพ์แอบชอบนิวมาตั้งแต่ปีสอง เธอไม่เคยบอกใคร ไม่เคยแสดงออกชัดเจน เพราะรู้ดีว่านิวมีแฟนแล้ว แนน เพื่อนในกลุ่มคนเดียวกันนี่แหละ และทั้งสองก็รักกันมาก ทุกครั้งที่พิมพ์เห็นนิวเอื้อมมือไปลูบหัวแนน หรือพูดจาเอาใจเธอ เหมือนมีไฟบางอย่างแผดเผาในอก มันร้อนรุ่มจนบางครั้งอยากตะโกนออกมา แต่เธอก็ทำได้เพียงยิ้มฝืน และก้มหน้ากัดฟันอดทน วันหนึ่ง หลังสอบเสร็จกลุ่มเพื่อนนัดไปกินหมูกระทะกัน ตอนนั้นพิมพ์เมาเล็กน้อย แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยความคิดบ้าๆ เธอเห็นนิวคีบหมูย่างให้แนน เห็นแนนยิ้มหวานตอบ เหมือนโลกทั้งใบมีแค่สองคนนั้น ความอิจฉามันกัดกินจิตใจ จนพิมพ์ตัดสินใจอย่างหนึ่งในคืนนั้นเอง เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอจะเอานิวมาเป็นของตัวเอง ไม่ว่าวิธีไหนก็ตาม จากเพื่อนในกลุ่ม พิมพ์เริ่มค่อยๆห่างออกมา อ้างว่าต้องทำโปรเจกต์ แต่จริงๆ เธอไปหาคนทำของ เพื่อนต่างคณะเคยเล่าเรื่องหมอของว่า ถ้าอยากได้ใครก็ทำได้ พิมพ์จึงไปตามที่อยู่ที่ได้ยินมา ที่นั่นเป็นบ้านไม้เก่าอยู่ลึกในซอย เงียบและมืดจนน่าขนลุก คนทำของเป็นหญิงแก่ผมยาวในตาขาวขุ่นเหมือนมองทะลุใจ พิมพ์ยื่นชื่อและของส่วนตัวของนิวให้ พร้อมเงินจำนวนหนึ่ง หญิงแก่เพียงหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ยว่า คิดดีแล้วนะหนู ของพวกนี้มันแรง ได้มาก็ต้องยอมเสีย พิมพ์ไม่สน เธอพยักหน้าทันที น้ำเสียงมั่นคง หนูยอม จากนั้นหญิงแก่ก็เริ่มทำพิธี เสียงสวดมนต์ดังเป็นจังหวะสั้นๆ เสียงกระดิ่ง เสียงน้ำหยดลงในขันเงิน พิมพ์ยืนตัวแข็ง เพราะกลิ่นคาวเหมือนเลือดคละคลุ้งในอากาศ เธอเห็นหญิงแก่หยิบเส้นผมของนิวลงไปในขัน เลือดไก่หยดลงทีละหยด เสียงหัวเราะแห้งๆ ดังขึ้นในความมืด พิมพ์ขนลุกแต่ถอยไม่ได้แล้ว อีกเจ็ดวัน มันจะรักหนูจนโงกหัวไม่ขึ้น คืนนั้น พิมพ์กลับหอด้วยหัวใจเต้นแรง ภาพนิวกับแนนจะจางหายไป และเขาจะหันมาหาเธอในที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่นิวเริ่มมีท่าทีแปลกๆจริงๆในสัปดาห์ต่อมา เขาดูซึมไม่ค่อยยิ้มเหมือนก่อน เหมือนคนอ่อนแรงไม่มีชีวิตชีวา ในขณะที่แนนกลับเป็นฝ่ายตกใจมากขึ้นทุกวัน เพราะอยู่ๆนิวก็เริ่มละเมอเรียกชื่อพิมพ์ตอนหลับ และบางครั้งก็ต้องเธอด้วยสายตาที่แนนบอกว่าไม่เหมือนเดิม เหมือนตาไร้แสง เหมือนตาคนตาย แนนเริ่มหวาดกลัว เธอรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติ จึงตัดสินใจไปปรึกษาพระอาจารย์ที่วัดบนเนินเขา พระรูปนั้นฟังเงียบๆก่อนเอ่ยเพียงว่า มีคนทำของใส่ แรงมาก ถ้าไม่แก้ เขาไม่ตายก็จะเป็นบ้า คำพูดนั้นทำเอาแนนหน้าซีด พระบอกให้เธอเตรียมน้ำมนต์และให้ของขลังติดตัว พร้อมสั่งห้ามนิวกินหรือดื่มอะไรที่ไม่ใช่จากมือแนนเองเท่านั้น คืนนั้นเองตอนที่แนนกลับหอ พิมพ์ก็ส่งข้อความมาหานิวว่า ออกมาคุยกันหน่อย แต่โชคดีที่แนนเห็นก่อน เธอแอบตามไปจนถึงลานจอดรถด้านหลัง และสิ่งที่แนนเห็นคือภาพที่ทำให้เลือดในกายเย็นจะเยือด พิมพ์ยืนอยู่กลางลาน มือตรงหน้าเธอถือห่อผ้าสีแดงเล็กๆ เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน เธอสวดพึมพำเสียงแผ่ว แต่ฟังแล้วขนลุก รักฉันคนเดียว ทิ้งมันไปมากับฉัน เสียงเหมือนซ้อนกับเสียงอื่นๆ หลายเสียง ดังแผ่วลอยอยู่รอบตัว แนนใจเต้นแรงจนแทบขาด เธอไม่รอช้า วิ่งเข้าไปสาดน้ำมนต์ที่เตรียมมาใส่พิมพ์ทันที เสียงกรีดร้องดังลั่น พิมพ์ทรุดลงกับพื้น มือกุมหน้า ของในมือร่วงลงพื้นเผยให้เห็นหัวไก่เน่าๆเปื้อนเลือด หนอนเลื้อยไปมา นิวที่ถูกพิมพ์นัดมาเหมือนเพิ่งได้สติ เขาทรุดลงขยับปากเหมือนหายใจไม่ออก แนนรีบประคองนิว น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเอาของขลังที่พระให้มาผูกข้อมือนิว เสียงแผ่วกระซิบรอบตัวค่อยๆจางหายไป แต่พิมพ์ เธอหัวเราะก้องขึ้นในความมืด ก่อนเสียงนั้นจะแผ่วลงกลายเป็นเสียงสะอื้นแล้วเงียบไป ดวงตาที่เคยสวยเต็มไปด้วยเลือด และไม่มีแววคนเหลืออยู่เลย พิมพ์กลายเป็นคนเสียสติทันที ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวชในวันรุ่งขึ้น ส่วนนิวกับแนน หลังจากผ่านเรื่องราวสยองขวัญครั้งนั้น พวกเขาก็ไม่เคยแยกจากกันอีกเลย ทุกวันนี้ทั้งคู่ก็ยังคงรักกันเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่ผ่านตรอกเงียบๆที่เคยเกิดเรื่อง เสียงกระซิบแผ่วว่า รักฉัน รักฉันคนเดียว ยังคงลอยมาในความมืด เหมือนคำสาปที่ไม่เคยจางหาย เวลาผ่านไปสามปี หลังเหตุการณ์แก้ของอันน่าประพรึง นิวและแนนก็เหมือนได้ชีวิตปกติกลับคืนมา พวกเขาแต่งงานและย้ายไปอยู่บ้านเดี่ยวเล็กๆ นอกเมือง ทุกอย่างดูสงบสุข จนกระทั่งเดือนที่เจ็ดหลังย้ายเข้าอยู่ แนนเริ่มฝันแปลก ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวใบหน้าซีดเผือด ดวงตาขาวโพลน ยืนอยู่ปลายเตียง จ้องมองเธอด้วยรอยยิ้มเหยียด และเสียงกระซิบเย็นเยียบ เขาเป็นของฉัน แรกๆ แนนคิดว่าเป็นฝันธรรมดา แต่เมื่อเริ่มเกิดทุกคืน พร้อมรอยเล็บยาวขูดตามผนังห้องนอน เธอเริ่มไม่แน่ใจ กลางคืนหนึ่ง แนนตื่นขึ้นเพราะเสียงน้ำหยด เธอลุกไปดูในห้องน้ำ ไฟกระพริบกระพริบสลัวสลัว พื้นเปียกชุ่ม ทั้งที่ก๊อกน้ำปิดอยู่ ก่อนจะได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วๆมาจากอ่างล้างหน้า เธอก้มมอง ในอ่างมีผมยาวดำขลับพัวพันเต็มไปหมด แล้วเสียงกระซิบก็ดังข้างหู ฉันยังอยู่ที่นี่ นิวเองก็เริ่มผิดปกติ เขากลับบ้านช้าขึ้น หน้าซีด โทรม และบางครั้งแนนได้ยินเขาละเมอเรียกชื่อพิมพ์ ชื่อของเพื่อนสมัยเรียนที่เคยทำของใส่นิว จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด คืนหนึ่ง แนนสะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ภาพที่เห็นคือ นิวกำลังกดคอเธออย่างแน่น ดวงตาขาวโพลน เสียงที่ออกมาจากปากไม่ใช่ของเขา ฉันอยู่ในตัวเขาแล้ว ถ้าไม่ได้ครอบครอง ฉันจะฆ่าเธอ แนนใช้แรงเฮือกสุดท้าย คว้าสร้อยพระฟาดลงบนตัวนิว เสียงกรีดร้องแหลมบาดแก้วดังสนั่น ก่อนร่างนิวทรุดลงหมดสติ รุ่งเช้า แนนรีบไปหาพระที่เคยช่วยเธอ พระรูปนั้นสีหน้าเคร่งขรึมทันทีที่ฟังเรื่อง วิญญาณนั้นไม่ไปไหน ของที่มันทำไว้แรงมาก มันยังยึดติดอยู่ ถ้าไม่แก้ในคืนเดือนดับ คราวนี้อาจมีคนตายจริง
พิธีใหญ่ถูกจัดขึ้นที่โบสถ์ร้างกลางป่า ในคืนเดือนดับ ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกัน เหมือนเสียงคราง เทียนถูกจุดรอบนิวที่นั่งอยู่กลางสายสิญจน์พระสวดมนต์เสียงดัง แต่ยิ่งสวด ไฟเทียนก็ดับไปทีละเล่ม ความมืดเข้าปกคลุม เงาผู้หญิงผมยาวปรากฏบนผนัง ก่อนจะขยายใหญ่ปกคลุมไปทั่วโบสถ์ดวงตาขาวโพลน จ้องนิวพร้อมเสียงหัวเราะก้อง ถ้าไม่ได้เขา ไม่มีใครได้ นิวร้องโหยหวน ร่างเขาสั่น บิดตัวจนได้ยินเสียงกระดูกดังกรอบแกรบ แนนแทบยืนไม่ไหว เมื่อเห็นเลือดซึมออกจากตานิวเหมือนน้ำตาแดง พระเร่งสวดจนสายสิญจน์เริ่มสว่างวาบ เสียงกรีดร้องแสบแก้วหูดังลั่น ก่อนเงาดำจะแตกกระจายเหมือนหมอกดำหายไปในความมืด ทุกอย่างเงียบสนิท นิวฟุบลง หายใจรวยริน แต่ยังมีชีวิต พระพูดเสียงดักแน่น มันออกไปแล้ว แต่เธอไม่ไปไหนง่ายๆ เพราะความรักของมันยังไม่ตาย ขากลับบ้าน บนถนนมืดมิด แนนมองกระจกหลังและแข็งทื่อทันที รอยเล็บยาวลากเป็นทางอยู่บนกระจกด้านใน และเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่เบื้องหลัง ดวงตาขาวโพลน รอยยิ้มกว้างจนหน้าขนลุก สะท้อนอยู่ในกระจกข้าง ฉันรอได้ ตลอดไป